สวัสดีครับ วันนี้จะออกนอกเมืองฮะ นอกเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ ผมจะมีความตั้งใจจะไป เส้น 13 ใต้นะครับ ออกไปเรื่อยๆ แล้วก็ จุดหมายของผมก็คือ น้ำเปี่ยน ยอละปา มีการแก้ไขนิดนึงครับ เส้นทางเนี่ยมันสามารถจะไปได้ 2 ทางก็คือทางเส้น 13 ใต้ 1 ทางนะครับ แล้วก็เราอาจจะแยกไปทางบ้านเกินนะครับ ทางนั้นก็ไปได้ แต่ผมเลือกไปทางบ้านเกินครับผม เดี๋ยวเราลองไปดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ทีนี้มาถึงลงวงเวียนดอนหนุนแล้วครับ แล้วก็ทางนี้ ตรงไปนี่คือทางไปสายใต้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราแยกซ้ายนะครับ เลาะตามวงเวียนไปออกช่องที่1นะทางเปิดช่องที่ 1 เพื่อจะตรงไป บ้านเกินครับ โอเค ทีนี้เรามาถึงทางแยก3แยกที่จะไป3แยกปากงึมแล้วครับ แล้วก็ เส้นทางนี้เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ แต่ยังไม่ถึงบ้านเกินนะ แต่ก่อนจะถึงบ้านเกินเราเลี้ยวขวาก่อน เลี้ยวขวาเข้ามาตรงทางแยกนี้ นะครับ ทางแยกนี้ก็จะมุ่งหน้าตรงไปปากซันนั่นเอง โอเค ถึงทาง แยกเข้าน้ำเปี่ยน ยอละปาแล้วครับ2 กิโลโอเคมีไฟเลี้ยวเข้าไปดูทางหน่อย ทางเป็นยังไงโอ้ทางน้อยๆครับ ถึงก็ต้องรับบัตรด้วยครับ นี่ครับ reception น้ำเปี่ยน ยอระป่า ต้องซื้อบัตรเข้าครับนะครับ คนละเท่าไหร่ครับ
30,000 กีบ
30,000 กีบโอเคขอบคุณครับ เสร็จแล้วก็จะมีรถ พ่วง มารับเราไปครับ สบายดี อันนี้ไปอีกจักโล
กิโลครึ่ง
กิโลครึ่งโอเคครับ นั่งรถเอาขึ้นเลยค่ะ ขึ้นเลยบ๊ายบายหน่อย โอ้มีเต็นท์ด้วย สวยมากร่มรื่น ก็มีสระน้ำด้วย นี่บริเวณนั่งทานอาหาร โอ้มีสระน้ำด้วยน้องไม่หนาวเหรอเล่นสระน้ำโอ้มีสไลเดอร์ด้วยอ่ะ สระน้ำแล้วก็สไลเดอร์ แล้วก็บริเวณที่นอนอาบแดดเนาะโอ้สวย อันนี้เป็น
อันนี้เราบ่เคยไปแต่เขาเดินไปโน่นๆ
ร้านอาหาร เดินไปไหน
เดินไป อ๋อน้องบิ๊กน้องไบร์ทเหรอ
สวยโอ้โหสระน้ำท่ามกลางธรรมชาติ นี่ที่อาบน้ำก่อนลงสระ สวยครับ สวยมากเลยต้นไม้ ร่มครึ้มมากเลย โอ้โหบริเวณที่นั่งนี้มี ลานหินน้ำตก สวย มุมนี้ก็ไม่เลว สวยมากเลยนั่งริมน้ำตกแต่ว่าน้ำมันค่อนข้างแห้ง ก็เลยไม่มีน้ำไหล มาสำรวจบริเวณ
<laughs>
ส่วนของสะพานแขวน โอ้สำรวจสะพานแขวนหน่อย ค่อนข้างยวบยาบครับ แต่ก็ แน่นหนาปลอดภัย โอเคทีนี้จะเดินข้ามไป ส่วนที่เป็นร้านอาหารที่เป็นห้อง VIP ลักษณะเหมือนห้อง VIP โอเค นี่ครับห้อง VIP น่าจะล็อก อันนี้เป็นส่วนที่พัก นะครับ ลักษณะเป็นเต็นท์ อยู่ภายใต้หลังคาอีกทีหนึ่งโอ้โห ไม่ต้องกลัวฝนเปียกครับ แล้วก็นอนอยู่ท่ามกลางป่าเลย โอเค จัดเป็นที่ทางเดินนะครับเลาะลมชมป่า ได้อย่างน่าเดินสะดวกสบาย มีราวกันตกด้วยไม่ต้องกลัวอันตรายครับ นี่ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆชมป่าชมเขานะ อันนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะครับเรียงรายกันอยู่ฟากนี้ก็มี แล้วก็เดินไปสุดเรื่อยๆก็จะเป็นทางลง เดินเข้าไป ส่วนไหน มันจะเป็นทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นี่เอง สะพานแขวนที่นี่มีเยอะครับ มีหลายจุดครับ ข้ามน้ำข้ามลำธารโอ้โห เดินค่อนข้างยวบยาบละ <laughs> เดินมาเดินมา อันนี้ครับ ตามแม่บ้านเข้ามาดูห้องว่าลักษณะห้องตัวจริงเป็นยังไง โอ้นี่ครับ ห้องสองเตียงเป็นอย่างนี้แล้วก็มีบริเวณเนาะ เป็นกระจกเนาะดูวิวโอ้โหแล้วก็ติดแอร์เนาะมีแอร์ใช่ไหมครับ แล้วก็ห้องน้ำเนาะเดี๋ยวขอเข้านิดนึงนะ ห้องอาบน้ำเป็นอย่างนี้ ห้องสุขาเป็นแบบนี้แล้วก็นี่เป็นวิวนะ มีกระจก บานกว้างเลยแล้วก็มีเตียงนอนตรงนี้เลยใช่ไหม
โดย
อ๋อโอเคนะนอนตรงนี้เลยสองเตียง
ไม่ถอยถอยไม่ต้องเข้าไป
มีเตียงเสริม extra bed โอเคครับ สวยมากเลยมีเคาน์เตอร์บาร์เนาะ โอเค สวยสวยอันนี้เป็นระเบียง
เธอถอดรองเท้าทำไมอ่ะ
ออกมานั่งเนาะชิลๆข้างนอก แล้วก็มีเตาปิ้งด้วยบาร์บีคิวเนาะปิ้งย่าง แคมปิ้ง ก็วิวข้างนอกก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับลำธารน้ำตก สวยงามมากท่ามกลางป่าเขา โอ้โหสวย
มานอนถ้านอนตรงนี้คือต้องมาเล่นกิจกรรม
อันนี้เป็นห้องพักอีกแบบหนึ่งครับเป็นลักษณะเต็นท์ที่ว่าอยู่ในภายใต้อาคารเนาะ ก็เป็นเตียงแบบนี้โอ้โหสองเตียงครับผมโอ้โหน่าสนใจมากๆเลยอันนี้ก็มันราคาประหยัดเนาะ ก็เป็นแบบเป็นเต็นท์แบบนี้แล้วก็มีผ้าเช็ดตัวอะไรให้พร้อมอุปกรณ์น้ำดื่มอะไรเนาะมีเตียงสองเตียงนอนได้สองคน โอ้สวยงามมากแล้วฝนไม่เปียกแน่นอนครับเพราะมีลักษณะหลังคาคลุมให้
อันนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ
แล้วก็มีที่นั่งชิลเป็นระเบียงตรงนี้ครับข้างนอกเป็นเคาน์เตอร์นั่งอย่างนี้นะ แล้วก็เตาปิ้งก็มีโอ้โหมีฝาปิดให้พร้อมโอ้โหฝาหนักมากนี่ครับ เตา โอ้ย หนักโอ้โหสวยมากสวยมาก บรรยากาศดีมากๆแล้วก็ดูบริเวณรอบๆนะครับ เราก็จะพักกันท่ามกลางป่าเนาะเป็นป่าจริงๆเลยครับเนี่ย โอ้แล้วเต็นท์ก็จะอยู่ติดๆกันอย่างเงี้ยครับมันจะไม่รู้สึก โดดเดี่ยวมากจนเกินไปเนาะ โอ้สวยสวยสวยเดี๋ยวต้องไปถามราคาว่าราคาห้องพักราคาเป็นยังไงเนาะ เปิดไม่ได้ แม่เราก็ไปผลักเฉยเลยอันนี้เป็น snack bar เนาะ ใช่ไหมโอเคโอ้โหหรูหราหมาเห่ามาก โอเคครับสวยมากเลยสวยมากเลย แล้วก็มีไวน์มีเครื่องดื่มเนาะทุกอย่างกาแฟ มีพร้อมแล้วก็มีคนบริกรนะคอยบริการ โอ้สวยสวย นี่ครับน้ำเปี่ยนยอละปา นี่ครับออกมาข้างนอก อันนี้เป็นอะไร คล้ายๆชิงช้าเซลฟี่ <laughs> ระวังตกนะ โอเคสวยนี่มองกล้องนี้ด้วยค่ะ โอเค
ค่อยๆเยี่ยมมาเลยตามไป แล้วก็หนีรถจับ อย่างนี้ลงไง
อย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้
อย่างนี้ลงอย่างนี้ลงอย่างนี้ลงอย่างนี้
ที่นี่น้ำเปี่ยนยอละปา ก็เป็น ที่ที่เดียวกับน้ำกลัดยอละปาที่แขวงอุดมไซนะครับ เจ้าของเดียวกันครับแต่ที่นี่เป็น น้ำเปี่ยนยอละปาอยู่ในแขวงเวียงจันทน์ครับก็มานั่งพักนะครับแล้วก็ เตรียมสั่งอาหารนะครับอันนี้น้องครับเตรียมออเดอร์ละรับออเดอร์โอเคท่ามกลางธรรมชาติโอ้โหสุดยอด เปลี่ยนยอละปากับน้ำกลัดยอละปาเจ้าของเดียวกันไหมครับ
โดย
เจ้าของเดียวกันแล้วเจ้าของเป็นคนอะไรครับ
คนลาวจ้ะ
โอ้เป็นคนลาวเหรอเก่งมากเลยเนาะเขาออกแบบสถานที่ได้สวยมากแล้วก็มันกลมกลืนกับธรรมชาติมากเลย มันไม่ขัดแย้งกับธรรมชาติสวยดีไซน์ได้สวยแล้วใครเป็นคนออกแบบอ่ะ โอ้เจ้าของออกแบบเองเลยเหรอโอ้เก่งมากๆเลยเจ้าของชื่ออะไรครับ อ๋อท่านส้มเพชรเหรอโอ้ สวยสวยสวย ส้มตำมาแล้วข้าวเหนียว อันนี้อะไรครับ
ก้อยปลาเค็ง
ก้อยปลาเคิงโอ้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นคือ
ยำไข่เยี่ยวมา
ยำไข่เยี่ยวม้าโอ้ สุดยอด หนึ่งครับ
เพื่อนๆแล้วโอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ
นี่กระดูกหมู ทอด
ขอบคุณมากๆนะคะ
อาหารพร้อมแล้ว
โอกาสเสี่ยงดีๆแบบนี้นะคะ
ก้อยปลาเคิง
ตอนนี้หัวใจมารัวๆเยอะขึ้นแล้วนะคะทุกคนค่ะใครที่ยังไม่ได้ตามเพื่อนๆนะคะใครที่ยังไม่ได้ตามเพื่อนๆไปตามกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะไปตามกันอีกสักหนึ่ง
เราลองดูครับ อยู่ในป่าก็ยังหาของกินอร่อยๆได้ครับ อร่อยจริงครับ
ไม่ใช่เขาทำให้
ครั้งนะคะ เพราะว่าไม่งั้นจะเสียดายมากๆเลยนะคะทุกคนค่ะ
ตำหมักฮงครับ
สวัสดีพี่ระดาจากสปด้วยนะคะ
ตำหมักฮงครับ
ค่ะ
นี่ครับ
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ลองดูครับว่าแซ่บขนาดไหน
สวัสดีพี่การเหรอคะจากสุรินทร์ด้วยนะคะโอ้โหตอนนี้นะคะพลังทีมของเรานะคะ
เข้มข้นครบเครื่อง
ตามเพื่อนๆในรุ่นกันเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกคนค่ะ
สุดยอด อร่อยจริง
ท่านเข้ามาอยู่ในห้องกับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านพร้อมที่จะมาแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้แชร์เทคนิคดีๆให้กับพวกเราทุกๆคนแล้วนะคะ
กระดูกข้างหมูทอด ส้มอร่อย หอม
โอกาสมาถึงแล้วค่ะทุกคนค่ะ
เข้มข้นมากเลย อาหารที่นี่อร่อยนะ
โอกาสที่ทุกคนจะได้รับความรู้ดีๆแบบนี้นะคะมาถึงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสมุดปากกามีกันหรือยังนะคะต้องแคปหน้าจอแคปได้แคปเลยนะคะทุกคนค่ะ
อร่อยมากเลย นี่พูดจริง เหนียว จิ้มหน่อย
ไม่ฉะนั้นคุณจะพลาด MC เตือนแล้วนะ
จ้ำ น้ำหน่อย
MC เตือนแล้วนะถูกต้องค่ะคุณแป้งค่ะโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ ไม่ได้มีบ่อยนะคะทุกคนค่ะถ้าไม่กินมันก็จะละลายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้นะคะย้ำเลยว่าพลาดไม่ได้นะคะอดใจรอกันสักครู่หนึ่งค่ะทุกคนค่ะตามเพื่อนๆกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะตามเพื่อนๆกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะถ้าท่านอาจารย์พร้อมนะคะท่านจะเปลี่ยนสไลด์ทันทีทุกคนค่ะ
อีกอย่างหนึ่งครับ ไข่เยี่ยวม้ายำ โอเค คำเดียวหมด อร่อยอร่อยอร่อย ท่ามกลางธรรมชาติโอ้สวยงาม <laughs> มีความสุขโอ้
ในการให้สัญญาณซึ่งกันและกันนะคะแต่ตอนนี้นะคะจำนวนนักเรียนของเรา
ค่าเสียหายมาแล้ว
ฟังแล้วค่ะ
เท่าไหร่อะน้อง
ที่อยู่กับท่านอาจารย์ทองค่ะ
180,000
นะคะ
180,000โอ้ไม่แพงไม่แพงกินอิ่มมากเลยอร่อยด้วย
เป็น ราคา มากๆนะคะความเชื่อมั่นให้กับเรามากไหมคะ
จ่ายหน่อย
มาเรียน
ขอถามเรทห้องพักหน่อยมันมี
ได้ได้ได้
ประมาณไหน
ห้องพักบ่อันเฮาจะมีห้าแบบนะอยู่นี่มี ตัวเป็นเต็นท์แล้วก็ตัวเป็นห้องเนาะตัวเป็นเต็นท์จะแม่นตัวอยู่
อ่า
ที่เราเห็นตัวนี้เนาะตัวนี้จะเป็น38ดอลลาร์
อ่าอ่า
อ๋อ
ถ้าเป็นเงินกีบก็จะอยู่418,000กีบเนาะ
อ๋อเป็นดอลลาร์ 418,000
แม่นแล้วแล้วก็
อ่ะมันมีห้องเตียงเดี่ยวกับห้องเตียงคู่
ห้องน้ำรวม
ตัวนี้ใช้ห้องน้ำรวมหมดแล้วแต่ว่าห้องตัวที่เป็นห้องมันจะมีห้องสองเตียง
อ่า
อ่าอ่า
สองเตียงจะมีสองห้องนอกจากนั้นก็จะเป็นห้องเตียงใหญ่เนาะ
อ่าอ่า
ตัวสองเตียง70ดอลลาร์แล้วก็ตัวเตียงใหญ่จะมีอยู่85ดอลลาร์แล้วก็125 กับ
ตัวนี้เห็นบ่
195มันจะอยู่แถวในป่า
อืม
เนาะมันจะมีโซนเทิงๆแล้วก็โซนลุ่มแม่นแล้ว
ไอห้องใหญ่เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ตัวที่เป็นห้องเนาะมันจะมีตัว70ดอลลาร์
70 ดอลลาร์
มี ห้องน้ำส่วนตัวอยู่แล้ว แต่ว่าตัวแถวนี้ถ้าเฮาย่างไปเห็นแล้วเนาะตัวนี้จะเป็น85 ดอลลาร์
85 ดอลลาร์
นั่นแหละ
ขอบคุณมากครับ ไว้โอกาสหน้า
ทักมาได้เนาะมีเบอร์โทรของเราทาง
ได้ ยิ้มกับกล้องหน่อย ขึ้นเลยค่ะ ขึ้นไปนั่งเลย เขาให้เขาเช่าเขาให้เช่า ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เจอกันใหม่ครับ น้ำเปี่ยน ยอละปา